ครับในปัจจุบันนะครับมนุษย์ของเรามีความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอย่างเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าในระดับครัวเรือนในระดับอุตสาหกรรม แล้วก็แม้กระทั่งการจราจรก็ตามนะครับโดยการใช้พลังงานฟอสซิลครับมันก่อให้เกิดปัญหาหลักๆ 2 ข้อก็คือข้อที่ 1 คือการทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศนะครับและข้อที่ 2 คือการที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศโลกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน การใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เนี่ยครับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นการช่วยลดปัญหาดังกล่าวในข้างต้นทั้ง2ข้อ ก็คือว่าลดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็ลดมลพิษทางอากาศอีกด้วยครับ โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติของเราครับทีมวิจัยของเราได้พัฒนาสารเคลือบโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อป้องกันการเกาะของฝุ่น แล้วก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์อย่างมีนัยสำคัญครับ สวัสดีครับ ผมดร.ธัญกร เมืองนาโพ นักวิจัยทีมนวัตกรรมเคลือบนาโน ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนวัตกรรม Solar N Coat นะครับ Solar N Coat คือนวัตกรรมสารเคลือบนาโนนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นบนแผงโซลาร์เซลล์เพื่อลดการเกาะของฝุ่น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าของแผงโซลาร์เซลล์มีอย่างมีนัยสำคัญ โดยที่เป็นที่ทราบกันนะครับว่าปัญหาของโซลาร์เซลล์ก็คือการสะสมของฝุ่นบนแผงโซลาร์เซลล์ จากงานวิจัยนะครับพบว่าประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์นะครับสามารถลดลง 6-8% นะครับจากการสะสมของฝุ่นเพียง 2 เดือน และในบางที่ที่มีฝุ่นเยอะลดถึง 9-10% ซึ่งตัวนี้จะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นอกจากนี้สำหรับบางที่ที่เป็นโซลาร์ที่ติดอยู่บนหลังคาหรือ solar roof นะครับการที่จะขึ้นไปทำความสะอาดเนี่ยเราต้องการทีมวิศวกรรมที่มี license การทำงานในที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถทำได้โดยง่ายนะครับ และ ในการทำความสะอาดหรือ service ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ต้องมีการเหยียบบนแผงโซลาร์เซลล์อาจจะทำให้โซลาร์เซลล์มีการพังชำรุดได้ครับ จากการทดสอบในระดับภาคสนามนะครับ จะเห็นได้ว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้เคลือบนะครับ เวลาราดน้ำลงไปน้ำก็จะแผ่ ทำให้ฝุ่นสามารถมาเกาะได้เป็นอย่างดีนะครับ ในขณะที่แผงที่เคลือบสารเคลือบ Solar N Coat นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอราดน้ำลงไปน้ำจะมีลักษณะกลิ้งเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว ซึ่งปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Lotus Leaf Effect นะครับ ซึ่งทำให้ลดการเกาะของฝุ่นบนแผงโซลาร์เซลล์อย่างมีนัยสำคัญ โดยที่แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับพอเคลือบสารเคลือบตัวนี้แล้วก็ยังมีลักษณะเป็นลักษณะโปร่งแสงนะครับซึ่งหมายความว่าพอแสงที่ผ่านสารเคลือบมาก็จะสามารถเข้าสู่โซลาร์เซลล์ได้โดยตรงโดยไม่ลดจำนวนแสงที่เข้ามานะครับนอกจากนี้สารเคลือบของเรายังเป็นสารเคลือบในกลุ่ม inorganic material เพราะฉะนั้นเวลาโดนแสง UV หรือว่าแสงอาทิตย์ก็จะไม่เสื่อมสภาพลง แล้วก็สารเคลือบของเรานะครับเป็น non permanent coating ก็คือสามารถล้างออกได้เพราะฉะนั้นพอเคลือบเสร็จแล้วก็สามารถล้างออกได้ทำให้แผงโซลาร์เซลล์ไม่ถูก void warranty นะครับ โดยสารเคลือบของเราครับก็จะมีจุดเด่นดังต่อไปนี้นะครับข้อแรกก็คือว่าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตไฟฟ้าของแผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง 5-11% นะครับในระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับข้อ 2 คือว่าก็แน่นอนก็จะลดค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดนะครับและพอข้อที่ 3 ก็คือว่าพอเทียบกับสารเคลือบในกลุ่มเดียวกันที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับสารเคลือบเราจะถูกกว่าประมาณ 10 เท่า นะครับและข้อสุดท้ายก็คือว่าสารเคลือบของเรานี่ปลอดภัยครับเพราะว่าเรามีการทดสอบตัวความเป็นพิษต่อเซลล์ปอดนะครับตามมาตรฐาน ISO นะครับก็พบว่าไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ปอดนอกจากนี้เราได้ทดสอบการระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับตามมาตรฐาน OECD นะครับก็พบว่าไม่มีการระคายเคืองต่อผิวหนังครับ ครับสำหรับการตลาดโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยนะครับข้อมูลจากกระทรวงพลังงานนะครับในเดือนธันวาคมปี 2018 นี้เรามีกำลังการผลิตโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 3,449 เมกะวัตต์นะครับและจากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยปี 2018 นะครับกำหนดไว้ว่าให้เรากำลังจะเพิ่มกำลังการผลิตไปเป็น 12,725 เมกะวัตต์ในปี 2037 หรือ 27 ปีข้างหน้าครับโดยแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆครับส่วนที่ 1 ก็คือโซล่าภาคประชาชน 10,000 เมกะวัตต์นะครับและส่วนที่ 2 คือ Floating Solar 2,725 เมกะวัตต์ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลดังกล่าวนะครับจะทำให้เห็นได้ว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยกำลังจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย 3 เท่าครับ ครับและสำหรับการตลาดโซลาร์เซลล์ในระดับโลกนะครับจากงานวิจัยของ Allied Market Research นะครับ บอกว่าในปี 2016 นะครับมูลค่าการตลาดของโซลาร์เซลล์ทั้งโลกนะครับอยู่ที่ 118,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับและจากงานวิจัยของเขาเขาประเมินไว้ว่าในปี 2023 มูลค่าการตลาดของโซลาร์เซลล์ทั้งโลกจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 307,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ครับ โดยที่ตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ในกลุ่มประเทศยุโรปครับ ครับและเมื่อมาเจาะเฉพาะใน solar roof หรือว่าโซลาร์ที่ติดตั้งบนหลังคาบ้านนะครับในปี 2016 เนี่ยมูลค่าการตลาดของทั้งโลกนะครับอยู่ที่ 29,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ครับและจากการประเมินของทีมวิจัยของ Allied Market Research นะครับพบว่าในปี 2023 มูลค่าการตลาดสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง 64,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ครับโดยที่ตลาดของ Solar Roof ส่วนใหญ่จะอยู่ใน ภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครับ ครับในส่วนของแผนธุรกิจของเรานะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มเจ้าของ solar roof หรือโซลาร์ฟาร์มนะครับในทั้งรูปแบบ B2C และแบบ B2B นะครับ นอกจากนี้นวัตกรรมสารเคลือบของเราเนี่ยได้จด ทรัพย์สินทางปัญญาจำนวน 4 รายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ช่องการหารายได้จาก ทรัพย์สินทางปัญญาดังกล่าวนะครับ สามารถทำได้หลายรูปแบบ ได้แก่การทำเป็นผลิตภัณฑ์ การให้บริการการเคลือบ การถ่ายทอดสิทธิ์ แล้วก็การให้คำปรึกษาครับ ครับ ในส่วนของการลงทุนในเบื้องต้นนะครับ ทางเราต้องการเงินลงทุนในเบื้องต้น 12.5 ล้านครับ โดย 12.5 ล้านเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ส่วน ได้แก่ 1.4 ล้าน เป็นค่าในการตั้งโรงงานนะครับ ในส่วนที่ 2 อีก 11.1 ล้าน คือการผลิตสารในปีแรกนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะสามารถผลิตสารเคลือบได้จำนวน 48,000 ลิตรนะครับ ซึ่งสามารถเคลือบโซลาร์เซลล์ได้ถึง 48 เมกะวัตต์ โดยที่จุด break even point จะอยู่ที่ 12.64 เมกะวัตต์นะครับ หรือว่าการที่เราขายสารเคลือบไปจำนวน 12,640 ลิตรครับ โดยเป้าหมายของเรานะครับ จะสามารถเคลือบแผงโซลาร์เซลล์ได้ 5% ของทั้งประเทศ หรือคิดเป็นจำนวน 150 เมกะวัตต์ภายใน 3 ปีครับ ครับ โดยแผนงานของเรานะครับ ก็อย่างสไลด์ข้างบนนี้นะครับ ก็ในปี 2018 นะครับตัวผลงานของเราก็ได้ถูกทดสอบในระดับห้องปฏิบัติการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถัดมาในปี 2019 และ 2020 ที่ผ่านมานะครับ ผลงานของเราก็ได้ถูกไปทดสอบในระดับภาคสนามจำนวน 4 ที่นะครับ แล้วก็ได้ผลการทดสอบเป็นที่น่าพึงพอใจครับ โดยแผนงานอนาคตก็คือว่าตัวเราก็จะ spin off ไปเป็นบริษัทในช่วง Q1 ของปี 2021 นะครับ แล้วก็มีแผนที่จะปล่อยผลิตภัณฑ์สู่ท้องตลาดใน Q4 ในปีเดียวกันครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจในนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ขึ้นดังต่อไปนี้เลยครับ